เรามาลองใช้เครื่องหาตำแหน่งเบรกเกอร์ uni-t ในรุ่น UT25A กันครับ ที่ตัวส่งสัญญาณนะครับ สเปคระบุให้ใช้กับแรงดันไฟฟ้า 110-125 โวลต์ครับ แต่สเปค field นะครับ สามารถทนแรงดันไฟฟ้า 250 โวลต์ครับ ลองวัดแรงดันไฟฟ้าที่เต้ารับนะครับ ได้ประมาณ 232 โวลต์ครับ ต่อไปเสียบเครื่องส่งสัญญาณเข้ากับเต้ารับนะครับ การใช้งานนะครับ เปิดเครื่องรับสัญญาณและแตะที่เบรกเกอร์ทีละตัวครับ ถ้าเครื่องรับสัญญาณร้องนะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนั้นคุมวงจรเต้ารับที่เรากำลังหาอยู่ครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ตัวบนสุดร้องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง off เบรกเกอร์นะครับ ที่ตัวส่งสัญญาณนะครับ ไฟที่เครื่องดับ จากคลิปนี้นะครับ UT25A ก็สามารถใช้งานกับไฟฟ้าแรงดัน 230 โวลต์บ้านเราได้ครับ